เอาวิ่งลูกไป
<laughs> วิ่งไม่ออกแล้ว
ไม่ไหวจะให้เพื่อนมันเอาไป
โอ้ยแต่
เอาไปโน่นไปเขาจะได้เอาร่มอีก
เฮ้ยเชือกมาเชือกมา
จะเป็นทหาร ดูมันสีก่อน อัดมาใส่กรอบไว้ ซื้อไม่ได้มีเงินเป็นล้านเป็น
มาอีกแล้วลายหนึ่ง ผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงอยู่ไหนวะ เอานี่ไง เจอแล้ว
ยังเล่นเลยเออมุดขึ้นไปหน่อย
ยันขายันขากระโดดจับ
ช่วยกันลูกโอ้ดีมากดีมาก
อ๋อมาเจียกันอีกไหม จับจับจับนี่หน่อยปล่อยมือได้แล้ว
เจ็บไหมครับ โอ้ยเจ็บไหมครับ เดี๋ยวเพื่อนเขาจะเอาหมวกกับร่มนะลูกไป
จับไว้ดี
ลืมอีก
จุกช้อน
เอาเชือกมาลูกเอาเชือกมา
ไอ้บ้า
วิ่งไปเดี๋ยวเพื่อนเขาจะเอา
เฮ้ยรอเชือกไปด้วย บอกให้ รอแกรอไปรออยู่เลย
ไปก่อน เดี๋ยวเพื่อนมานะตัวใหญ่เนี่ยเร็วนะ ระวังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่ง โว้ยบ่เบิ่งนะ พ่อ
บอกว่าเอ้ยจะหลบทำไม
ไม่กูตกใจมึง
เจอเจ็บไข่ ไข่ได้นะ
ไข่หำแตกมึง เร็วๆมา ดึงมาดึงเพื่อนเขามา
เจ็บจุกจะตายแล้ว อ๋อ อุ้ยไข่เกือบขึ้นไปอยู่คอ
อนุเอาเชือกไปด้วย
ไปแล้วดึงเชือกไปด้วย
แต่
กดยังไงเนี่ย
หมดเลยเดี๋ยว งัดออกมาเลย ไปดึงไปเลย เอาวิ่งเชือกลงวิ่งเชือกไป
บอกหย่อนขาหย่อนขาอยู่
เข้าเลยไป
บอกหย่อนขาหย่อนขายังไม่หย่อนอยู่เว้ย
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
มึงเอารองเท้าเขาไปทำไมอูด
ตัวใหญ่มาแรง
ขาเหยียบไหม
พี่บอกหย่อนขาหย่อนขา ไอ้นี่ไม่หย่อนโดดให้โดดเอาเลยเว้ย
เหยียบขึ้นไปอีก
หนูอย่าเพิ่งไปลูกเดี๋ยว
ระวัง
โอ้ยสองแล้วใช่ไหมไปเลย
ไปเลยครับ
ขึ้นมาเหยียบไปดินั่งนั่งนั่ง
ไม่ได้อ่ะ
นั่งไม่ได้
จับแน่